พอดีว่าวันนี้เป็นวันที่ครบรอบในส่วนของการพักชำระหนี้นะครับ แล้วก็เป็นการยุติมาตรการด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมี 3 ส่วนที่เป็นนโยบายแล้วก็เป็นจำนวนลูกหนี้ที่ออกมาก็คือลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์นะฮะ หลังจากที่การพักชำระหนี้แล้วนะครับ มีการยืดเวลามาแล้วเนี่ยฮะก็แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่สามารถกลับมาชำระได้เท่าเดิมเนี่ยประมาณสัก 50% นะฮะกลุ่มที่ชำระไม่ได้เนี่ยประมาณสัก 44% หรือว่ากลุ่มที่ติดต่อไม่ได้เลยคือประมาณสัก 6% ซึ่งกลุ่มที่ชำระไม่ได้เท่าเดิมเนี่ยกับกลุ่มที่ติดต่อไม่ได้รวมกันแล้วก็เกือบประมาณ 50% ซึ่งมูลค่าก็ประมาณสักเกือบ 500,000 ล้านนะครับ กลุ่มนี้นะฮะก็จะมีการ ติดต่อนะฮะว่าจะให้มีการผ่อนปลนมาตรการนะครับ สามารถไปถึงเดือนมิถุนายน 2564 คือปีหน้าได้ไหมนะครับ แต่ว่าต้องมาเจรจาก่อน สิ้นปีนี้ก็คือ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ถ้าไม่เจรจาก็ถือว่าจัดเป็นกลุ่มลูกหนี้ใหม่ที่ตั้งสำรองหนี้สูญต่อไปนะครับ ดังนั้นคือสิ่งนี้คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับมาตรการรัฐที่จะช่วยนะฮะบรรเทาทำให้ตลาดหุ้นนะครับ soft ลงนะฮะในส่วนของ debt bubble ก็หรือว่าฟองสบู่เรื่องของหนี้นะฮะทั้งในไทยนะฮะและต่างประเทศเองก็เหมือนกันนะฮะก็คือที่อเมริกาเอง เหมือนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เริ่มกลับเข้ามานะครับ ก็เลยคิดว่าสำหรับตลาดหุ้นไทยนะฮะและหุ้นต่างประเทศน่าจะขึ้นนะฮะจากนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปแถวแถวประมาณสัก 1,300 หรือ 1,330 นะครับ ซึ่งตอนนี้ประมาณ 1,216 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ 1,300 1,330 PE นะฮะ ก็ประมาณสัก 19 เท่า ที่ถ้าสมมติคาดการณ์ PE 19 เท่า EPS เด้งกลับไปนะครับ ไปที่ประมาณสัก 70 EPS ตลาดนะครับ ก็ได้ประมาณ 1,330 ตรงนั้น ซึ่งทุกอย่างเมื่อกลับมาเหมือนกิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะใกล้เคียงแต่ไม่มี growth ดังนั้นคือการเล่นคือเล่นแค่ 100 จุด100 ร้อยกว่าๆนะครับ ตรงนี้เป็นการเล่นดีดเล่นเด้งเฉยๆ เลือกหุ้นรายตัวฮะ หุ้นที่มี growth อยู่แล้วในช่วงที่เกิดโควิดนะครับ หรือหุ้นที่ discount แรงๆนะครับ หุ้นกลุ่มแบงก์พอเล่นได้นะฮะ ก็เล่นกับการที่มาตรการสำรองหนี้เสียนะฮะ ซื้อเมื่อตอนมีการตั้ง write off นะฮะ ตั้งสำรองไว้ก่อน แล้วก็พองบออกมาบวกกับก็คือหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้อยกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ทำให้งบกลับมาบวกกับ หรือราคาหุ้นก็เด็ดดีดเด้งขึ้นได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวอื่นก็เล่นตามธีมตัวไหนที่มีการ growth นะครับก็เล่นได้นะครับ แต่เป็นแค่trading สั้นเท่านั้น เพราะว่าเราต้องมีเงินสำรองสำหรับเผื่อดัชนีต่ำกว่า 1,000 จุดด้วยนะฮะ เพราะเราไม่มั่นใจนะฮะว่าการเด้งครั้งนี้นะครับมันจะมีการ growth ขึ้นมาอีกไหมเพราะว่าตัว GDP ของไทยเองนะฮะก็ยังทรงๆอยู่ยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนในการที่กระตุ้นนะครับ